สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนนะคะมื้อนี้พาชมสวน แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพายางชมสวนจักหน่อย นี่ดอกไม้กระปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดินชมสวน กระปลูกไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ปลูกผักนิดนิดน้อยๆมองนี่เอาออกเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ นกน้อยนำโชคนี่ค่ะ พาชมสวนยามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ข้างบ้าน ที่บ้านสวนของมาดามแหม่มสวีเดนนี่ค่ะ ลมลื่นผู้ใดอยากมาย่างเที่ยวก็มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งกระต่ายมาเบิ่งฟาร์มกระต่ายนำกัน นี่ค่ะ แต่ก็ชมสวนมีศาลาน้อยไว้ถ่านั่งอยู่เด้อพี่น้องกระทางย่าง กระปลูกไปเรื่อยๆแหละค่ะ ปลูกให้สวยงาม มางามคนอื่นกะงามหูงามตาเจ้าของนี่แหละค่ะ ก็ชมสวนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ บ่ใครเห็นปานใดดอก ดอกไม้สวยงามไทยดากแก้ไม้กันนะ อันนี้ห้องน้ำส่วนตัว ลูกค้าคือผู้ใดมากก็ได้ อันนี้แม่บ้านอยู่นี่แหละ แม่บ้านคนดูแลกระต่าย เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยมาหดน้ำใส่กันนี่คนดูแลกระต่ายนี่ ค่ะ นี่บรรยากาศบ้านสวนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านสวนฝุ่นกระต่ายอยู่ทางฝุ่นพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดคอกคนใหม่พี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ว่ากระต่ายสะอาด ก็สะอาดอยู่ค่ะก็จ้างเพิ่นมาดูแลเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลี้ยงกระต่าย อันนี้ชื่อเอโลน่าค่ะ อันนี้หนูบอดค่ะ ไอ้ตุ้งตุ้ยน่ะไอ้ตุ้งตุ้ยอยู่ไหนคะนี่ค่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดกรงใหม่ให้เพิ่นมื้อนี้ล่ะเอามันออกได้ไหม มีทั้งไก่ทั้งเป็ดด้วยพี่น้องนี่กระต่ายเอาสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยค่ะ อันนี้ล้างขี้ล้างหยังเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นก็สิหนาวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ค่ะกระต่ายน้อยคุณแม่ กระต่ายน้อยคุณแม่ อันนี้พันธุ์ไทยพันธุ์ไทยมีลูก9ตัว ข้างนี้เพิ่นก็คลอดแล้วเด้อพี่น้องมีลูก4ตัวพี่น้อง ลูกเพิ่นก็สิใหญ่เติบแล้ว แม่นหยังเจ้านั่นน่ะเจ้านั่นอยากออกกล้องตลอดเลยนั่นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเด็กๆกำลังกินหญ้า กันใหญ่เลย ลูกๆกินหญ้ากันใหญ่เลยค่ะ อันนี้กรงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเด็กหน่อยก็เอาเพิ่นมาไว้นำกันค่ะ อันนี้กินหญ้ากันใหญ่เลยลูกๆ ลูกแม่กินหญ้ากันใหญ่เลยค่ะ เวีย อันนั้นหมองหลบเพิ่นพี่น้องเพราะว่ายามเพิ่นหนาวเพิ่นหยังเพิ่นก็สิได้หลบอยู่ในหันเนาะ ออกมาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ คุณลูกค่ะ มา ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะใบเตยก็ต้องตากแห้งเด้อพี่น้องคนกินดีดีใบเตยแห้งเนาะ มีสายพันธุ์รอบ ฮอลแลนด์รอบเนาะพี่น้องเนาะเอ็นดี้เอ็นดี้สีขาวตัวเล็กๆไหนหนูสายพันธุ์ไทยมาให้ดูหน่อยค่ะ สายพันธุ์ไทยไม่ออกมาเลย เพิ่นความน่ารักของเพิ่นเนาะพี่น้องอ่ะเฮ้ย มาให้คุณแม่ดูหน่อยค่ะสายพันธุ์ไทยอยู่ตรงไหนคะ มีไหมเอ่ย พี่น้องสายพันธุ์ไทยอยู่ทางในเพิ่นอันนี้ก็รอบ รอบ ดูเด็กๆกันค่ะ ดูเด็กๆกันค่ะ อ๋อนี่ไงคุณแม่แยกสายพันธุ์ไทยไว้นี่ไงตัวหนึ่งนี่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 กำลังจะจับออก นี่ค่ะ เลี้ยงทุกอย่างที่เป็นเศรษฐกิจเพียงพอพ่อเพียงพ่อเนาะพี่น้องเนาะ แนวใดทุนแรงใดก็ทุนไปพี่น้องทั้งเฟี้ยงทั้งไอ้ใบเตยแห้งพอเฮาก็ปลูกอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกทั้งเขาทั้งใบเตยกระตักมาตัดมาตากแดดให้เพิ่น นี่เพิ่นก็สิเข้ามาไกลๆเฮานี่ดูสิหนูน่ารักไหมเอ่ย หนูน่ารักไหมเอ่ย จับบ่ยากเด้อพี่น้อง จับบ่ยาก อันนี้ วันนี้ทางพุ่นฟังทางพุ่นก็สิเป็น ไก่แจ้สวยงามอีแจ้ แจ้ ทางพุ่นสิเป็นไก่แจ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะกะ เพิ่นก็หากินตามสวนแหละพี่น้อง ก็เลี้ยงให้เพิ่นย่างสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ไง นี่ไงแจ้สวยงาม นี่ค่ะ แจ้สวยงามสิมี3ตัวแล้วก็มีไก่พันไก่เอามา3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงอย่างละนิดละหน่อยไปแจ้ไป นี่ค่ะ เลี้ยงอย่างละนิดละหน่อยพี่น้องอย่างสวยงามเนาะ อันนี้เถียงนาเก็บของพี่น้องเถียงนาเก็บของเพิ่นก็สิหกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แก่สวยงามเพิ่นบ่ถือกันกับไผก็เลยเอาเพิ่นมาไว้นี่อันนี้ ฝั่งนี้สิเป็น ไก่กับเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไก่กับเป็ด แล้วก็สิเป็น ดอกไม้ อันนี้สิเป็นไก่ไข่พี่น้องไก่ไข่กับปนกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะอันนี้บริเวณไก่เพิ่นอยู่ส่วนของเพิ่นไก่กับเป็ด เพิ่นก็สิ ถึงเพิ่นสิบินออกข้างนอกเพิ่นก็บินเข้าหม่องเก่าเด้อพี่น้องอันนี้ไก่ไข่เลี้ยงสองตัวพ่อพี่น้องพอได้กินมื้อละไข่สองไข่เนาะ อันนี้ไก่แจ้สวยงามค่ะ ไก่แจ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนูตะเภาสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงหนูตะเภาสองตัว เบิ่งว่าเพิ่นสิกินหยังเพิ่นก็ย่านคนแหน่เพิ่นก็ออกมาหากินแหน่ นี่แหละค่ะ ส่วนตรงนี้ก็สิเป็นไก่ นี่เอามาตั้งไว้ให้เพิ่นกินเลยพี่น้อง เพิ่นบ่ย่านคนเลยค่ะ บ่ย่านส่วนตรงนี้จะเป็นไก่แม่ลูกอ่อน ส่วนตรงนี้จะเป็นเป็ดค่ะ เป็ดกำลังจะคลอดลูกกำลังจะฟัก กำลังจะฟักไข่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรังไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่เพิ่นกับไข่เนาะพี่น้องเนาะ อันข้างบนนั่นก็สิเป็นหมองไก่ไข่แล้วพี่น้องเพิ่นกับไข่เพิ่นกับไข่ดู ไข่สุหั่งค่ะไก่แจ้เนาะเพิ่นกับไข่ตลอด ก็สิเฮ็ดไว้ใต้ล่าง เพิ่นกับไข่แต่ว่าส่วนล่างสุดนั่นเป็นเป็ดเพิ่นอยู่นำกันได้พี่น้อง สำหรับคอกนี่ ให้เป็ดให้ไก่อยู่เฮ็ด ครั้งที่สองเพิ่นก็บ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเข้ามายามเว้นแต่ว่ายามคืนเพิ่นสินอนพี่ นี่เพิ่นสินอน กรงนี่ตลอด นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นเป็ด เป็ดเพิ่นฟักไข่ ไหนดูซิ เป็ดเพิ่นฟักไข่เนาะพี่น้อง เพิ่นฟักอยู่สองแม่ หันมาดูสิลูก หันมาให้ดูหน่อยค่ะ ย่าน ย่านหลาย อันนี้สิเป็นห้างไก่ไข่เนาะพี่น้อง พูนเพิ่นออกมา เพิ่นก็บ่ไปไสดอกเพิ่นก็อยู่ส่วนของเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็บ่ออกไปวุ่นวายจุนจ้านเนาะ ตรงนี้ให้เพิ่นเล่นน้ำเนาะพี่น้อง เป็ดเล่นน้ำ อันนี้พ่อพันธุ์เป็ดเทพใหญ่นะคะ พ่อพันธุ์เลยพี่น้อง พ่อพันธุ์ใหญ่เลยค่ะ เอ้ยเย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 ้ย อันนี้ก็แม่เป็ดน้อยพี่น้อง ไข่แล้วแต่ว่าบ่บอจักเทื่อแม่นางนี่ พ่อพันธุ์มีสองตัวใหญ่ๆ เลย นี่พี่น้อง ย่างอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย สองตัวใหญ่เลย เพิ่นอยู่นำกันได้พี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่ เพิ่นก็บ่ฆ่ากันเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่บางเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ อยู่แบบพอเพียง ผักก็ปลูกกินเองพี่น้อง ก็อยู่จั่งซี้แหละ ก็อยู่ได้ ถ้าอยู่เมืองนอกกลับมาอยู่บ้านเฮาก็อยู่ได้พี่น้อง ไก่เพิ่นก็บ่ออกไปจูนจ้านดอก แต่ว่าก็ออกไปเป็นบางโตเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปจูนจ้านบางโต นั่น อย่าว่าบ่ออก ตัวนั้นออกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่แหละค่ะ อยู่กับกรงไก่ ไก่ตัวนี้หมู่ให้มาดอกพี่น้อง บ่ได้ซื้อเพิ่นดอกนี่ ไก่ไข่ตัวนี้เนาะ เพิ่นให้มา ก็เลี้ยงไว้พี่น้อง บ่กล้าฆ่าเพิ่นดอก ส่วนหมู่นี้ก็คือไก่แจ้สวยงาม นี่ค่ะ แจ้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สวยงามอีหลีล่ะ สำหรับทางพุ้นก็ทั้งไก่ไข่ทั้งแจ้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิขึ้นมาเล่นนำกัน นี่อีกตัวเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งไปเพลินๆ พี่น้อง อันนี้พ่อแม่ลูกเพิ่นนี่ พ่อแม่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่น นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ถ่ายชมบ้านสวนเนาะค่ะ บ้านสวนชีวิตติดดินของมาดามแหม่มเนาะพี่น้องเนาะ มาดามกระจอกบ้านนอก <laughs> เพราะว่าไปอยู่ไสก็ลำบากคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นไอ้หม่องเป็ดหม่องไก่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิแปนจักหน่อย เพิ่นก็สิกินหญ้ากินหยังหมดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ